สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ก็นะครับ สิบเอ็ด เมษายนครับเพื่อนๆก็นะครับเป็นวันที่ นะครับเข้าสู่นะครับเทศกาล นะครับสงกรานต์นะครับผม ช่วงนี้สถานการณ์นะครับ ในจังหวัดสุรินทร์ของเราก็ ค่อนข้างที่จะล่อแหลมนะเพื่อนๆเพราะว่า นะครับสถานที่ผมขายนี่นะครับ พอดีนะครับ ก็ไม่มีปัญหาเลยนะครับเพื่อนแต่ว่านะครับ เลยจากนี้ไปประมาณ เกือบถึงเมืองครับพอดีก็มีนะครับ นะครับพี่น้องที่ นะครับ ประชาชนที่นะครับเป็นทหารนะครับได้ มาจากจังหวัดชลบุรีนะครับ พอดีก็นะครับ ติด covid มานะครับเพื่อน ติด covid มานะครับมาวันที่ เอ่อวันที่เจ็ดนะครับ มาวันที่เจ็ดนะครับเพื่อนก็ มาก็นะครับทำลายก็นะครับ เดินนะครับเที่ยวหาเพื่อนฝูงแล้วก็ได้แวะไปดื่มนิดหน่อยนะครับที่สถานบันเทิงแห่งหนึ่งนะครับ แล้วก็มีอาการนะครับไอ แล้วก็นะครับ เป็นไข้นะครับไม่หายนะครับก็ แจ้งให้อสมมานะครับตรวจร่างกายก็ นะครับจะเอ๋นะเพื่อน covid มาแล้วครับสุรินทร์ นะครับ นะครับตอนนี้ก็สถานการณ์ก็ยังห้าสิบห้าสิบนะครับ ไม่รู้ว่าวันนี้จะได้ขายหรือเปล่าครับเพื่อน เพราะว่าห่างจากสถานที่ผมไปก็นะครับ ไกลเหมือนกันแต่ว่านะครับ มันก็ ข่าวนะครับมันก็ดังเร็วนะครับ ช่วงนี้ก็ นะครับ ทางนะครับเจ้าหน้าที่ก็นะครับเริ่มที่จะนะครับ ตั้งด่านนะครับอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนนะเพื่อนๆครับ ก็นะครับรถใครเตี้ยก็ไปทำให้สูงซะนะครับ สุรินทร์จอมพระนะครับผม รถใครที่สูงนะครับล้อเกินก็ทำให้มันพอดีนะครับ จะได้ไม่ต้องเสียเงินนะครับ อ่า ช่วงนี้ก็ไม่ได้ลงคลิปหลายวันครับเพื่อนเพราะว่า ติดนะครับไถนานะครับพอดีมีฝน ตกมานะครับพอให้ดินได้ ชุ่มฉ่ำนะครับก็เลยนะครับออกไปไถนา สามสี่ วันก็ไม่ได้ทำคลิปนะครับเพื่อน ครับคลิปนี้ก็นะครับ เอามาให้ชมแค่นี้นะครับผม ก็ตำรวจก็เริ่มนะครับปฏิบัติหน้าที่แล้วนะครับ นะครับจอมพระสุรินทร์ร้อยเอ็ดสุรินทร์นะครับ ก็นะครับขาเข้าเมืองนะครับก็นะครับ ไม่พร้อมก็เตรียมเงินไว้ให้ดีนะครับขอบคุณครับ